สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ตอบ อ่ะมาดูที่คนนี้คนเนี้ยเขาก็จะคุยกับเราตามมาค่ะคนนี้คุยกับเราแน่นอน100%สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ อุ้ยคือแบบมันเป็นเบื้องหลังแบบ exclusive มากๆอ่ะคือนักแสดงแบบเห็นท่าแท้ของนักแสดงว่านักแสดงคือหยิ่งขนาดไหนคือไม่มีการตอบอะไรเลยโอเคเดี๋ยวให้พักผ่อนก่อนเนาะ มาแล้วเจ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงเจ้วันนี้เล่า
เมื่อกี้ไม่ได้จะหันไปเลย
เมื่อกี้มันผิดคิว
อ๋อ
เมื่อกี้มันผิดคิวแบบนิดหน่อย
สวัสดีค่ะ
ยังไงเจ้ทำไมวันนี้มาในลุคไหนเล่าสิ
วันนี้มาในลุคแบบ fierce ๆใช่
เฟียร์หรอแต่วันนี้เจ้ดูเบากว่าเพื่อนเลยนะในเซตเจ้อะ
จริงเหรออุ้ยเพราะว่าคนอื่นอะแรงไปแล้ว
จริง
คนอื่นเล่นเป็นอาจารย์ใหญ่ไง
เดี๋ยวขอดูต้มหูหน่อย เดี๋ยวขอดูต้มหูหน่อย
<laughs>
เออไม่เบานะ
วันนี้ต่างหูเบา ปกติจะแบบเต็ม
นี่เบา
อืม
นี่เบา
วันนี้เบาเพราะว่าจะสองเพื่อนเพื่อนเล่นเป็นอาจารย์ใหญ่ วันนี้ก็เลยเล่นเป็นนักศึกษา
อ่ะ
ใช่
ก็สองคนแรกที่สามไปเมื่อกี้ที่หญิงคือเป็นอาจารย์ใหญ่ไปแล้ว
ใช่เพราะว่าเข้าร้านทำผมตั้งแต่ตี 5เสร็จ10 โมง
สุดๆก็คือเจ๊ยังเหมือนนักศึกษานะแต่สองคนนั้นเหมือนแบบสมัครเรียนแล้วรับปริญญาเลยอะไรเงี้ยเก็ตป่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะคนต่อมาค่ะแล้วเราก็เดินเข้าไปไม่ได้เพราะว่านี่สวัสดีค่ะ ยังไงเจ๊เล่าสิวันนี้
ให้เล่าเรื่องอะไรอ่ะ
ยี่หว่าใช่ไหมเจ๊ที่เจ๊เล่น
ยี่หวา
ใช่น่ะ สรุปคนถามมาเข้าใจผิดว่าชื่ออะไรกันแน่
ใช่เหรอ
ใช่
สรุปใช่ไหม
ฉันชื่ออะไรพลอยลี่
พลอยลี่
พาพลอย
เอาเป็นว่าหนูจำชื่อเจ๊ได้คนเดียวพอ
แรงมากอ่ะ
มันในคู่สี่มากอ่ะสรุปชื่ออะไรเจ๊
พระพระพลอย
พระพลอย
ไม่ใช่นางชื่อพลอยลี่
พระพลอย
นางแกล้ง แล้วก็ไปเชื่อ
พระพลอย อันนู้นเถอะพลอยลี่อันนี้ส้มๆ
ไม่ใช่
อนุอาจารย์ใหญ่
นี่ส้มส้ม
เดี๋ยวเรากล้องแพนไปก่อนค่อยส้มๆ
อนุชื่อ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันชื่อฮิม
ชื่ออะไรจ้าเล่าสิ
เจ้าที่
เจ้าที่
เจ้าอะไรเอ่ย
เจ้าจอมค่ะจอม
เจ้าจอม
เจ้าคุณทหาร
ปลวก
อุ้ยแต่คนนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตานะยังไงเล่าสิแบบคิวถ่ายน้อยเหรอเจ้
ทำไมอ่ะ ก็เห็นหน้ากันบ่อยอยู่นะ
อุ้ย
เขาเลื่อนค่ะ
อุ้ย เห็นบ่อยกว่าสองเห็นบ่อยกว่าสองคนหลังอยู่นะคะตอน
นี่น้อยนี่ โอ้ย แรงมากรู้ไหมเจ้าจอมบอกว่าอะไร
บอกว่า
บอกว่าเห็นบ่อยกว่าพลอยลี่กับยี่หวาอีก ไม่พี่ตูนแล้วพี่ตูนไม่กลัวหรอคือเขามาเป็นเซตแบบแพ็ค4คนนะ
กิ่ง
ไม่กลัวเราใช้ความใสเขาสู้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไร เมื่อเช้าเราวางแผน
เออมีวางแผนด้วย
อะยังไงวางแผนยังไงอะเล่า
แต่เจ้าจอม
ไอ้ เมาสิ
เดี๋ยวก็รู้
ไม่เมื่อเช้าก็ขับรถกันมาสองคนแล้วก็มีการวางแผน
อ่ะ อ่ะ
ว่าทำ
ค่ะเจ้าจอม
ว่าทำไมเจ้าจอมมันได้ซีนแล้วก็ได้แบบบทเยอะกว่าพวกเราเราไม่ยอม
อ่า
ใช่เพราะคนที่เอาเจ้าจอมเข้ามาในวงการนี้
เราก็เลยวางแผนกัน ก็คือพวกเรา
ก็คือพวกเรา
<laughs>
แล้วเจ้าจอมจะไม่มีบทเยอะกว่าเราไม่ได
ไม่ได้
เพราะฉะนั้น
ก็คือต้อง
รวบ
ได้เห็นไหมล่ะพี่ตูนต้องระวังตัวแล้วนะอยู่กองเนี้ยโดนลุมตีได้ง่ายๆน่าสงสารแล้วชีแบบตะมุตะมิอยู่คนเดียวของชีอะ
ไงกลัว ใช่ไง
วันนี้ยังไงคะน้องพีท
เจ้ากรรม
ผม
อันนี้เจ้าจอมอันนี้เจ้าอะไร
เจ้ากรรมอะไรเนี่ย
เจ้ากรรม ยังไงวันนี้
กราฟอะไรอ่ะ
ยังไงน้องพีทรับบทเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นเป้ครับ
ก็คือสัมทุกเทปแล้วก็ถามทุกเทปนะว่าเล่นเป็นอะไร
ใช่ไหม
ใช
พิธีกรจำไม่ได
่
ใช้่ไม่ทำงานก็เลย
ถูกต้อง
ชื่อเป้ครับสวัสดีครับ
ชื่อเป้เนาะพิธีกรโผล่บ้างไม่โผล่บ้างค่ะตาม feel
ถามเร็วถามเร็ว
ชื่อเป้เนาะวันนี้เป้มีกี่ซีนเล่าสิ
วันนี้มีประมาณ7ซีนครับแต่ว่าแบบก็แบบไม่ได้พูดเยอะมากเท่าไหร่แบบ
เอาจริงป่ะเธอไม่มีหรอไม่ได้มีกับฉันข้างล่างหรอ
มีเก้า มี
อ้าวก็7ซีนไง
เก้า
9ซีนครับผม
ไม่เธอถ่ายกองเดียวกันปะเนี่ย สรุป9หรือ7
7 สี่เพราะมันมีอ่ะ9
เก้า
8แล้วกันประมาณ8ครับ
อาจจะเช้าไปหน่อยเด็กๆอาจจะยังแบบยังไม่ค่อยตื่นเดี๋ยวแพนกล้องมาทางนี้อันนี้ไม่ตื่นของจริง
เดี๋ยวนะพีทเล่นเป็นอะไรนะเป้
เดี๋ยวสัมอีกรอบนะ
แต่
สวัสดีค่
ใช่เป้ตาม
ไม่ได้ออก
ะ
เรา
อ่ะพี่
เก้า
สวัสดีค่ะ
เอเก้า
ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จหมดแล้วฮะเราก็ต้อง เป็นอะไรกันอะ วันนี้เราก็ต้องกลับไป save พลังงานก่อนเราเป็นสาย save พลังงานอยู่แล้วเพื่อที่ครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะก็คืออีก15วัน
มีอีก15 วันเลยเหรอ
หมายถึงว่าอีก15วันจะถ่าย
อ๋ออีก15 วันถ่าย
<laughs> มันเกินด้วย
อ๋อโอเค
ใช่เราจะถ่ายกันอีกทีวันที่15นะฮะก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับตอนนี้เราก็ จะเข้าสู่โหมดธรรมะนะครับก็ พุทธไม่ถึง อิสลามไม่ถึงแต่คิดถึงนะจ๊ะ
คิดถึงใครครับ
อันนี้จริงๆมันควรจบแล้วเมื่อกี้
อ่า